เรานึกถึงงานศิลปะที่สวยงาม เรานึกถึงรายละเอียดจากเฟรม จากซุ้ม จากอัญมณี ลูกปัด ผืนผ้า จากสถานที่ จากเรื่องราว จากอาหาร จากสิ่งแวดล้อมที่ผมได้เดินทางมา ถูกรวบรวมเข้ามาในผลงานชิ้นนี้ และที่นี่มหานครสีชมพู เมืองชัยปุระ อินเดีย จุดเริ่มต้นในการที่จะคิดสร้างสรรค์ผลงานชุดใหม่ของผม ผม มีแรงบันดาลใจมาจาก คำว่าพระพุทธศาสนาก่อน เราจะนึกถึงประเทศอินเดีย และที่นี่เมืองชัยปุระ สถานที่เนี่ยเคยเป็นค่ายทหารเก่า เรียกชื่อว่าแอมเบอร์ฟอร์ด งานศิลปะข้างบนที่เราเห็นเป็นเรียกว่า เป็นช่องลม แล้วก็เป็นซุ้ม จากช่องลมนั้นจะมาถ่ายทอดสู่ผลงานที่เป็นชิ้นเอกของผมในปีนี้ชัยปุระครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ราชวังแห่งสายลมนะครับ เราจะสังเกตได้เห็นจากรายละเอียดที่เป็นเราเรียกว่าเหมือนรังผึ้งจากความรู้สึกในความเป็นช่าง เราอยากได้พอเขาเห็นในชิ้นงานปุ๊บเนี่ยนี่แหละความเป็นชัยปุระจากการที่เราถ่ายทอดให้เป็นงานของเรา โดยที่ผมได้อัญเชิญบารมีขององค์หลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ ในระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเก็บรักษาจนมาถึงปีนี้ผมพร้อมที่จะนำเสนอบารมีหลวงปู่ทวดกับผลงานชุดใหม่ของผมครับ กฤษณ์กวงทองครับ ส่วนโค้งนี้ ก็เป็นหนึ่งใน ความลงตัว ของกรอบ ผมว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่ง ในการคิดสร้างสรรค์ผลงาน ของผมปีนี้ และที่นี่คือพระราชวังกลางน้ำ กลางเมืองชัยปุระประเทศอินเดียนะครับ ก็เพราะเป็นพระราชวัง นะครับ งานศิลปะของความเป็นชัยปุระก็จะถูกรวบรวมเป็นการสร้างพระราชวังแห่งนี้ขึ้นมา ทุกครั้งที่มาชัยปุระหรือว่ามาหาแรงบันดาลใจนะครับผมมักจะมาเก็บรายละเอียดนะครับถึงเรื่องราวของวัฒนธรรมการแต่งตัวและแม้กระทั่งอาหารการกินนะครับผมว่ามันคือรากเหง้าของความเป็นงานศิลปะด้วยนะครับ ผมว่ารสชาติดีนะ
गणपते नमः। ओम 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 गणपते नमः।
และนี่คือผลงานที่ผมคิดขึ้นมา จากแรงบันดาลใจ จากช่องลม ที่เป็นวงกลม ถ่ายทอดออกมาให้เป็นชิ้นงานของหลวงปู่ทวดในผลงานชิ้นนี้ การเดินทางในเมืองชัยปุระจากซุ้มที่เราเห็นทั่วเมืองชัยปุระก็ถูกถ่ายทอดขึ้นมาเป็นชิ้นงานที่เป็นซุ้มและมีเรียกว่ารังผึ้ง บนบารมีขององค์หลวงปู่ทวดและองค์พญานาค นอกเหนือจากซุ้มที่เราเห็นอยู่บนอาคารแล้วรอบกรอบที่เป็นซุ้มนั้นก็จะมีรายละเอียดที่เป็นรูปสัญลักษณ์เป็นดอกไม้จากรูปแบบของดอกไม้ลวดลายนั้นถูกถ่ายทอดบรรจงลงมาครบ ทุกรายละเอียด และแน่นอนครับ การเดินทางแห่งเมืองชัยปุระ มาถึงจุดเรียกว่ารวบรวมในความเป็นตัวตนของชัยปุระให้มากที่สุด เรานึกถึงงานศิลปะที่สวยงาม เรานึกถึงรายละเอียด อัญมณีเม็ดไข่ปลาลูกปัด ผืนผ้า ถูกรวบรวมเข้ามาในผลงานชิ้นนี้ที่ผมเรียกว่าเป็นผลงานชิ้นเอกและเป็นผลงานแห่งความภาคภูมิใจเป็นที่สุดของผลงานที่ชื่อว่าชัยปุระ